สวัสดีครับ สวัสดีวัยรุ่นกันพลานะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่ Narin the Hero นะครับสำหรับคลิปนี้เราอยู่ในช่วงของการตามส่องงาน high grade จีนนะครับ high grade จีนตัวไหนดีตัวไหนเด็ดตัวไหนโดนผมก็จะมาเป็นไกด์ให้เพื่อนอย่างนี้เป็นประจำนะครับสำหรับกันพลานะครับที่เราจะนำมารีวิวกันในวันนี้นะครับก็คือตัวนี้เลยนะครับ ตัวนี้ก็คือ Efreet Custom นะครับ Metallic Gloss Injection นะครับเป็นตัว Gundam Base Limited นะครับผมก็จะเป็นสีสันแบบอย่างนี้เลยนะครับสีสันเป็น metallic แบบนี้นะครับผมด้านหน้า box art ก็ประมาณนี้นะครับสวยงามดีนะฮะแล้วก็อันนี้จะเป็นด้านข้างกล่องนะครับถ้าเป็นGundam Base Limited มันก็จะมี Action Base ตัวนี้มาให้เนาะนะครับแต่ว่าในกล่องนี้ไม่ได้มีมาให้นะครับที่เป็น Action Base สีส้มๆแบบนี้นะครับ นี่ด้านข้างก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเจ้าตัวนี้ผมทำแกะกล่องสองแผงไปนานแล้วนะแต่ยังไม่ได้มาประกอบสักทีนะครับเพิ่งจะได้มาประกอบเสร็จก็ <laughs> ตอนนี้แหละนะครับผมโอเคเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปดูรีวิวของเจ้าตัว Efreet Custom Metallic Gloss Injection ตัวนี้กันครับโอเคครับหลังจากที่เราประกอบเสร็จนะครับก็จะได้อุปกรณ์ต่างๆประมาณนี้เลยนะครับถือว่าน้อยมากเนาะนะครับได้เฉพาะตัวหุ่นแล้วก็มีดาบอีก1คู่นะครับก็2เล่มโอเคเดี๋ยวไปดูของแถมในกล่องกันก่อนนะครับของแถมนะครับที่มีมาในกล่องก็คือนี่ ดีคอน้ำนะครับมีมาให้ค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียวครับแผ่นใหญ่ๆแผ่นหนึ่งนะครับก็เอาไปไว้ใช้ติดตัวอื่นได้ด้วยนะครับอันนี้ก็คือของแถมอย่างเดียวนะครับในกล่องนี้นะฮะไปดูที่อาวุธกันก่อนนะครับอาวุธมีดาบมาให้1คู่นะครับจะเป็นดาบคล้ายๆดาบนินจาเนาะ เป็นคล้ายๆดาบนินจาแต่ตัวใบดาบนะครับจะเป็นเอฟเฟกต์แสงสีส้มๆแบบนี้นะครับแล้วก็ด้ามดาบเนาะ มีมาให้1คู่นะครับตัวดาบตัวนี้นะครับสามารถนำไปติดด้านหลังนะครับของตัว Efreet Custom ได้นะครับตรงนี้นะครับที่เป็น เนี่ยเป็นสลักแบบนี้นะครับสามารถนำ ตัวดาบนะครับไปเก็บตรงนี้ได้นะครับ นี่ มันจะเป็นเก็บดาบด้านหลังแบบนี้นะครับผม เท่นะเท่นะ เท่นะนะครับนี่ แล้วไอ้ตัว ชิ้นเนี้ย ไอ้ชิ้นเนี้ย สามารถนำมาติดข้างเอวได้ด้วยนะครับ เนี่ยด้านข้างเอวมันจะมีรูตรงนี้ด้วยนะครับผมเราสามารถเอามาติดข้างเอวตรงนี้แล้วก็มาเก็บดาบด้านข้างเอวได้ด้วยนะครับแต่ว่าผมว่าเก็บด้านหลังมันเท่กว่ามันเท่ดีนะครับ นี่ อันนี้ก็คือ ตัวดาบนะครับที่มีมาให้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวหุ่นกันบ้างนะครับสำหรับตัว Efreet Custom ตัวนี้นะครับเป็นงานของค่าย XYS นะ ค่ายนี้ส่วนใหญ่เขาเท่าที่เห็นเขาทำ Efreet เยอะอะพวก Efreet Nat Efreet Jaeger Efreet Custom อะไรแบบนี้นะครับ ก็เห็นทำ Efreet เยอะนะครับถ้าใครสายตาเดียวก็น่าเก็บนะค่ายนี้ทำงานออกมาได้ดีอยู่นะครับโอเคมาดูที่ตัวหุ่นครับ นี่ลองดู detail รายละเอียดของตัวหุ่นนะฮะ อันนี้ต่อดิบเท่านั้นนะครับต่อดิบไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับต่อดิบเฉยๆเลยสวยมากนะครับผมความรู้สึกแรกหลังการประกอบคือผมชอบสีสันมัน ผมชอบสีสันมันมากนะครับแล้วก็ดีไซน์ปกติผมชอบไอตัว Efreet อยู่แล้วนะ Efreet มันเท่ดี มันเท่ดีนะครับแล้วยิ่งตัวสีสันเป็นแบบนี้นะครับเป็นสีมุกสี metallic ที่เขาทำมาเป็นสีพิเศษเนี่ยผมว่ามันสวยดีนะครับมันก็เลยดูสวยผมก็เลยประกอบแค่ต่อดิบเฉยๆไม่ได้ตัดเส้นไม่ได้อะไรเลยนะครับแล้วก็สติกเกอร์ก็แทบจะไม่ได้ติดด้วยอ๋อแป๊บนึงแป๊บนึงมีสติกเกอร์ฟอยล์มาให้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมลืม นะครับมีสติกเกอร์ฟอยล์มาให้ด้วยนะครับ1แผ่นแต่เป็นแผ่นใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ ก็ ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะมันใหญ่ผมก็เลยยังไม่ติดสักแผ่นเลยนะครับ อ่ะมาดูที่ตัวหุ่นกันต่อนะครับความรู้สึกแรกก็คือชอบมากชอบมากชอบสีสันมันมากนะครับสีสันสวยอ่ะมันเป็นเงามุกมุกวิงวิงนะครับผมก็เล่นแสงดีนะครับ ก็คือพลาสติกเขาทำสีพิเศษมานะโอเคมาดูด้านการประกอบประกอบกันบ้างนะครับการประกอบประกอบเนี่ยก็ถือว่าทำได้ง่ายนะครับตามมาตรฐานของ XYS นะครับผมตัว Efreet นะครับก่อนหน้านี้ที่ผมเคยประกอบแล้วก็ทำรีวิวไปก็ประกอบได้ง่ายแบบนี้แหละนะครับแต่ตัวนี้นะครับเก็บรอยเกรดได้ง่ายนะครับเก็บรอยเกรดได้ง่ายแล้ว แผง runner จะเป็น undergate ด้วยนะครับเก็บรอยเกรดได้ง่ายแผง runner เป็น undergate นะครับการประกบประกอบเนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีนะครับ นี่พวกชิ้นต่างๆก็ประกบกันได้สนิทดีนะครับแต่มันมีความรู้สึกว่าบางจุดนะมันการประกบมันจะแบบหลวมๆอยู่ดันเข้าไปง่ายนะครับแล้วมันจะหลวมๆนะครับ คือดันเข้าไปแล้วมันไม่ได้ล็อกแบบ สนิทแล้วแบบเวลาเราจะแกะออกเนี่ยมันต้องใช้อะไรงัดใช่ไหมนะครับถ้าเป็นงานปกติแต่ตัวเนี้ย ดันเข้าไปแล้วแล้วดึงออกมันก็ดึงออกได้นะครับ อาจจะเป็นเพราะด้วยความลื่นนะครับด้วยความลื่นของตัวพลาสติกอ่ะมันจะมีความมันเงาลื่นอยู่นะครับมันทำให้แบบการประกบเป็นแบบนั้นนะครับแต่ในส่วนของด้านการประกอบภาพรวมนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับการประกอบทำออกมาได้ง่ายนะครับประกอบเสร็จได้ไวด้วยนะครับ detail รายละเอียดต่างๆของตัวชิ้นงานนะครับก็สวยงามดีนะครับโดยเฉพาะสีสันนะครับ ก็ลายร่องต่างๆเนี่ยมันก็มีในตัวหุ่นพอสมควรเหมือนกันนะครับแต่ผมไม่ได้สนใจตัดเส้นเลยนะครับผมก็คือผมชอบสีมันอยู่แล้วก็คือผมกะว่าจะเอาไว้แบบนี้แหละนะครับผม อย่างเงี้ย หรือถ้าใครอยากจะตัดเส้นก็โอเคนะก็ได้อยู่นะครับมาดูด้านจุดขยับกันนะครับจุดขยับเนี่ย ถือว่าหลากหลายแล้วก็ทำได้ ดีมากนะครับแข็งแรงดีนะนี่ไม่มีอะไรหลุดนะสำหรับตัวEfreet Custom ตัวนี้นะครับส่วนหัวนะครับโยกได้ หัวกับคอแยกกันอยู่นะครับแล้วก็หมุนซ้ายขวาได้ประมาณนึงนะครับผมตรงส่วนของดวงตานะครับกรอกตาได้นะ ไหล่นะครับ ยกได้ประมาณนึงนะครับ มันจะเป็น ball joint นะตรงไหล่มันครับแล้วก็มันหลุดได้ง่ายด้วยเหมือนกันนะเพราะว่า ball joint เพราะว่าตัวพลาสติกมันจะเป็นลื่นๆอ่ะ ตัว ball joint มันก็จะต้องกดลงแน่นนิดนึง นะครับ แขนก็หมุนได้รอบนะครับ งอได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ มือก็มีมาให้อันเดียวเลยนะ มือกลางก็ไม่ได้มีให้ มีแค่นี้เลยนะครับถือว่าน้อยนะ ช่วงเอวนะครับจะเป็นปัญหาของตัวพวกตาเดียวอย่างนี้อยู่นะครับเพราะว่ามันจะมีตัวท่อพลังงานเนี่ยรั้งอยู่นะครับมันก็เลยขยับเอวได้ค่อนข้างที่จะยากนะบิดได้นิดหน่อยนะครับกระโปรงหน้านะครับกระโปรงหน้าเนี่ยกระโปรงหน้าจะต้องตัดเพื่อจะแยกขยับกันได้แบบนี้นะครับด้านข้างก็สามารถขยับได้นิดหน่อยนะฮะ นี่ กระโปรงหลังตายตัวนะครับ เกาะข้างขาเนี่ยจะมีอาการหลวมอยู่นิดนึงนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกมันมีความลื่นของพลาสติกอยู่นะครับจริงๆตัวนี้ใส่กาวก็ได้นะ นี่อันนี้ขยับได้นะครับ มีการแยกสีมาน้อยเนาะ มีการแยกสีมาน้อยช่วงอกเนี่ย ช่วงอกถือว่าแยกสีออกมาได้ดีนะครับแต่ช่วงที่ มันต้องติด อย่างเงี้ยต้องติดสีขาวหรือว่าตรงบริเวณ missile อย่างเงี้ย นะครับ จริงๆอ่ะสามารถแยกสีได้นะที่เป็นสีเทาขาวเนี่ยแต่เขาไม่ได้ทำมาให้นะครับการแยกสีผมว่ามันยังน้อยอยู่นะครับแต่ดีที่ว่ามันเป็นสีแบบ สี limited แบบเนี้ยมันก็เลยแบบไม่ได้ซีเรียสผมก็เลยไม่ได้ซีเรียสเรื่องสีสันสักเท่าไหร่นะครับมันออกมาสีแบบโทนอย่างเงี้ยก็สวยแล้วนะครับแต่ถ้าแยกสีมาครบๆก็จะดีนะ จุดขยับเนี่ย มีการลื่นอยู่เหมือนกันนะครับมีรู้สึกว่ามันลื่นๆอยู่นิดนึงนะครับเพราะว่ามันเป็นความลื่นของมันของพลาสติกนะ นี่อันนี้ก็คือด้านจุดขยับนะครับผม โอเคนะภาพรวมโอเคนะครับสวยดีเลยทีเดียวแหละนะโอเคประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาสรุปกันนะครับสำหรับตัวนี้ก็คือ Efreet Custom นะครับ Metallic Injection อะไรนะ Metallic Gloss Injection นะครับเวอร์ชัน Gundam Base Limited นะครับผมตัวนี้ได้มาในราคา200เท่าไหร่นี่แหละจำไม่ได้แล้วมันนานแล้วผมทำแกะของ2แผงไปก็นานแล้วนะกว่าจะได้ประกอบนะครับประมาณ200นิดๆนะเดี๋ยวยังไงผมหาลิงก์นะครับสวยๆงามๆไว้ให้แล้วกันนะครับก็ลองมากดมาตามกันได้นะครับตัวนี้ผมได้มาจากทางฝั่งพี่จีนเนี่ยในราคาประมาณนี้แหละ200นิดๆนะครับก็ใช้เวลา pre-order นะครับอยู่ที่ประมาณ7วันนะครับก็ได้ของแล้วนะครับประกอบเพลินเลยนะมันลื่นดีประกอบเพลินแล้วก็ได้หุ่นที่สวยงามจริงๆนะครับผม ก็ใช้ได้โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิว Efreet Custom ในวันนี้นะครับผมก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับโดยเฉพาะสีสันเนี่ยผมชอบมากๆนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เราจะลงกันในอนาคตนะครับผมเดี๋ยวยังไงผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ description แล้วก็ top comment เหมือนเดิมนะครับก็ไปตามกดตามกันได้นะครับสำหรับตัว Efreet Custom ตัวนี้นะครับเป็นตัวหนึ่งที่แนะนำเลยนะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ